สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมา พูดถึงลัคนาราศีนะคะที่ถือว่าดวงดีดวงเฮงรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 30 ธันวาคมปี 2565 นะมีทั้งหมด 6 ลัคนาราศีด้วยกันที่เราคัดเลือกมานะแต่ว่าจะต้องวงเล็บแบบนี้ค่ะเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออันดับ 3 นะคะเราก็จะยกมาแล้วก็บอกกล่าวกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็น1ใน6ลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 30 ธันวาคมปี 65 นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะคือดาวมฤตยูและดาวพระราหูยังโคจรทับดวงชะตาทับลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่นะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างเด่นชัดนะสำหรับชาวเมษมันอาจจะมีโชคฟลุกเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ได้ดาวพระราหูเองก็เป็นดาวตัวแทนของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยู่แล้วเมื่อโคจรมาทับตัวแบบนี้นะคะย่อมมีโอกาสที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้สำเร็จและดาวพระราหูก็ถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณค่ะดาวโชคลาภใหญ่โคจรมาทับตัวโชคลาภเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนแต่จะเกิดขึ้นในรูปแบบใดมันก็ย่อมขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาและจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนค่ะดาวโชคลาภใหญ่ร่วมกันกับดาวมฤตยูและโคจรทับตัวของคุณมีโอกาสได้โชคจากการเจ็บไข้ไม่สบายเพราะดาวมฤตยูนั้นก็เป็นดาวตัวแทนของความเจ็บป่วยดาวของภัยอาเพศนะใครที่ในช่วงนี้นะคะในช่วงวันที่ 30 ธันวาคมนี้อาจจะเจ็บไข้ไม่สบายพอดีหรือเจอกับของเสียของพังพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเลขเหล่านั้นเอามาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ไม่พอเท่านั้นนะคะดาวมฤตยูยังเป็นดาวของสิ่งเร้นลับเป็นดาวของสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะมาร่วมกันกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเป็นดาวของความฝันเป็นดาวของลางสังหรณ์ชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสได้โชคจากการ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือได้โชคจากความฝันมีโอกาสที่จะฝันดีฝันแม่นมีโอกาสได้โชคจากสิ่งเร้นลับความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูนะไม่เสียหายนะคะใครที่ชื่นชอบเรื่องนี้อยู่แล้วอาจจะมีโชคมีลาภมาสู่ตัวคุณก็ได้ดาวมฤตยูเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะอาจจะมีการพลิกแพลงตัวเลขนะคะปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆตามการพิจารณาของคุณก็ลองเอามาเสี่ยงดูได้นะคะพอหอมปากหอมคอนะดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งความตายค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ฝันเห็นคนตายหรือถ้าคุณได้ไปทำบุญเกี่ยวกับ ลงศพศพไร้ญาติไปเป็นเจ้าภาพสวดศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายก็นำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันนะคะส่วนใครที่อยากจะทำบุญเสริมดวงก็อยากจะแนะนำว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับยาค่ะนะหรือไม่ก็จะเป็นผ้าขาวห่อศพอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำบุญบริจาคโลงศพให้กับศพไร้ญาติก็จะเฮงและปังมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ